สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกคน
ครับผม
เริ่มที่พี่โอมเลยแล้วกันครับตรงกลางความรู้สึกค่ะ รางวัลทูตสาธารณะ
ครับผมก็วันนี้นะครับพวกเรา GMMTV ทุกคนเลยนะครับผมก็พวกเรามาเป็นตัวแทนนะครับของ GMMTV พวกเราก็เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้รับรางวัลการทูตสาธารณะประจำปีนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
จริงๆตลอดระยะเวลาที่เราทำหน้าที่นี้ความรู้สึกเราเห็นว่าเราส่งต่อคอนเทนต์
คือเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการได้ส่งต่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมดีๆนะครับอะไรที่เป็นสิ่งน่ารักน่ารักของพวกเราเราก็ได้ส่งต่อกันไปได้แชร์ลิงวัฒนธรรมดีๆพลังงานดีๆซึ่งกันและกันก็เขาเรียกว่าเป็นการเติมเต็มพลังงานบวกในชีวิตครับแล้วก็ทำให้พวกเรามีความสุขขึ้นรวมถึง FC ทุกคนนะครับ
ครับผม ก็รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่าเป็นรางวัลที่แบบว่าเอาจริงมันทรงคุณค่ามากครับผมแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่เอาจริงพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลนี้นะครับแต่ว่าเหมือนที่โอบอกได้ส่งต่อวัฒนธรรมดีๆของประเทศไทยให้แบบให้ต่างชาติได้เห็น
พี่ดังเลยครับ
ครับผมก็คือดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับผมที่แบบเราได้เป็น <laughs> เยอะๆไม่มีอะไรที่เราได้แบบเรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวแทนที่แบบ ขับเคลื่อนวงการบันเทิงไทยด้วยครับผมแล้วก็ให้คนต่างชาติได้ดูซีรีส์พวกเราหรือแบบได้ชิมพวกแบบอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆครับ
พี่ภูมิครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลนี้ เพราะว่า แต่ละผลงานหรือว่าสิ่งที่เราทำออกไปก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆให้กับประเทศไทยได้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ทำให้ชาวต่างชาติหรือว่าคนหลาย ๆ ที่รู้จักความเป็นไทยมากขึ้น
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับผมใน part ของผมก็จริงๆนอกเหนือจากความบันเทิงที่คอนเทนต์ของ GMMTV ได้แบบเผยแพร่ออกไปก็มันก็คือความเป็นไทยที่ออกไปในทุกๆด้านแหละครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หนังเพลงหรือว่าความเป็นไทยต่างๆที่ถูกบรรจุลงไปในคอนเทนต์เหล่านี้
อย่างเวลาที่เราไปแบบ fan meet ต่างประเทศเจอแฟนๆเขาแบบบอกไหมคะว่าเขาชอบอะไร
เอาจริงบางคนเขาพยายามเรียนภาษาไทยด้วยนะใช่เรารู้สึกว่าส่วนนั้นก็เป็นการได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยด้วย การหวัดดีหรือการสวัสดีหรือการแบบว่าเรียกว่า friendly อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปแชร์เขาอะไรอย่างเงี้ย
รวมถึงมีร้องเพลงไทยด้วย บางทีแบบไปงานมีแฟนต่างชาติเขาร่วมกันร้องเพลงไทยให้เราฟังเราฟังแล้วเรายังขนลุกเลย ใช่ คือเขาเหมือนว่าเป็นวัฒนธรรมเขาเรียกว่า ได้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแบบจริงๆอะไรเงี้ย
ส่วนพี่ดังก็ทำอาหารไทยให้กิน
ใช่ใช่
มีไหมแฟนๆบอกว่าอยากให้พี่ดังทำ
ลูกชุบไงใช่ไหม
ถ้าเป็นแฟนๆอยากให้ทำอาหารไทยกินมีเยอะครับผมใช่แต่ว่าอาจจะต้องเป็นแบบในเนื่องโอกาสพิเศษอีเวนต์พิเศษดีกว่าใช่ครับผม
แต่พี่ดังมีแนะนำอาหารไทย ได้แฟนไหมคะ
เมนูที่เราคิดว่าเนี่ยเซอร์ไพรส์
ที่เอาจริงๆรู้สึกว่าเป็นเมนูที่ทุกคนน่าจะชอบก็คือ basic เลยก็คือกระเพรา คือกระเพราก็เป็นหนึ่งใน signature dish ที่รู้สึกว่าแบบ ต่างชาติหลายคนอย่างดังมีเพื่อนต่างชาติเยอะมาก ทุกคนจะพูดว่ากระเพราคือ the best สำหรับเขา ใช่
พี่บูมล่าสุดเพิ่งเป็นนักมวยมา
จริงปะเนี่ยพี่
ครับผมในซีรีส์
อ๋อ
ใช่ครับก็
เผยแพร่ความเป็นมวยไทยอะไรเงี้ย
ใช่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ชาวต่างชาติได้รู้ว่าประวัติศาสตร์ความเป็นไทยในสมัยก่อนมันมี วัฒนธรรมหรือว่าประเพณีแบบไหนบ้าง ก็จะถูกถ่ายทอดออกมาทางซีรีส์นะครับซึ่งสามารถไปรับชมย้อนหลังกันได้นะครับจารึกวัติชานะครับผม
นี่
อยากพี่บุ๊คเคยรำไทยเนาะในซีรีส์
ใช่ครับใช่ครับ
ได้มีไหมไปต่างประเทศมีรำ
มีบางคนเขาไปรำตามด้วยนะใช่แบบว่า
แล้วเขาสอนได้ไหม
อะไรนะครับ
สมมติถ้ามีคนมาแบบ
อ๋อลืมหมดแล้วครับ ขึ้นครูหมดแล้วครับ
อ่ะพี่เอนะคะ
พี่เอว่าไง
มีไหมแฟน
มีแฟนว่ายน้ำตามเราไหมว่ายน้ำเหรอ ก็มีคนอยากว่ายน้ำตามผมอยู่
พี่ไม่อยากพี่เอ
อันนี้แปลกนะ แปลกนะ
ไปถึงว่าแฟน
เขามาอยากพยายามเรียนรู้ความเป็นไทยอะไรจากเราบ้างไหมแฟนคลับเรา
ก็จริงๆผมรู้สึกว่าแฟนๆต่างชาติพยายามจะ communicate เป็นภาษาไทยกับเรา เหมือนเขาจะบอกว่าเอ้ยเขาพยายามเรียนไทยมาเพื่อมาคุยกับเรานะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึก appreciate มากเพราะว่าผมรู้สึกว่าภาษาไทยเป็นภาษาที่ยาก และไม่ใช่ขนาดเราคนไทยยังรู้สึกว่ามันยากเลย
เรายังงงเลยครับในบางคำ
ทุกวันนี้ผมยังเขียนไม่ถูกเลย
พวกนี้ยังพูดไม่รู้เรื่องเลยครับ
เราให้พี่เอพูดภาษาไทย เราได้เรียนภาษาอังกฤษ อ๋อ อ่ะงั้นให้ฝากนิดนึงค่ะแฟนอินเตอร์นิดนึง
ครับผม
ภาษาอังกฤษได้ไหมฝากแฟนอินเตอร์หน่อย
ขอเป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วกัน แบบว่าขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย Okay, so to all the international fans watching this interviews, thank you for supporting us, GMMTV, and all the actors over here. So, I think we realize all the love and support we get from you, and we really appreciate it. So, I hope that we can meet all together one day and maybe in your own hometown. Thank you.
ให้พูดภาษาไทย
ภาษาไทยครับ ภาษาไทยนี่ตัวไม่คล่องเลยฮะ ครับผมก็อยากขอบคุณแล้วนะครับ อยากขอบคุณนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณสถานทูตนะครับผมที่มอบรางวัลนี้ให้กับ GMM นะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับผมที่ติดตามผลงานของ GMM มาทุกอย่างเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม
อ่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ